กอดคอพ่อไว้เลย โอเค
วันนี้มางานเป็นไงบ้างคะ
วันนี้มาสนุกมากปนความวุ่นวาย อย่างตอนนี้ก็ยังวุ่นวายอยู่เลย ไม่เอาไม่จำหมายลูก อะไรนะฮะ
รับงานได้แล้ว
หมายถึงว่าลูกเหรอ เหมือนมาแค่คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเหมือนจะแบบอยากอยู่ข้างล่างมากกว่าอยากเป็นคนดู
ดู
จริงๆเขาเคยฟังเพลงคุณพ่อไหมคะ
เคย
เขาเคยฟัง
แต่ดูเขาไม่เก็ตแล้วก็ดูไม่ชอบอยากจะดูการ์ตูนมากกว่า
แต่เมื่อกี้เห็นออกสเต็ปแข่งกับพ่อแล้วก็แดนแล้วเป็นไงบ้าง
อาจารย์สอนไงหลังเวที
ได้อยู่ไหมคะดูแบบมีแววเป็นไอดอลได้อยู่ไหมคะ
ได้ไหมล่ะ
อะไร
ดูอาจารย์เปล่า
คือจริงๆเด็กๆเขาก็เปลี่ยนความชอบไปเรื่อยๆค่ะมันยังบอกยาก แต่เท่าที่คุยกับบรรดาแม่ๆที่เขามีลูกโตๆแล้วเขาจะบอกว่า เขาจะเริ่มจับทางลูกประมาณ 4-5 ขวบ แล้วก็ เริ่มแบบส่งเสริมจริงจัง
ไป
เต้นเลยแม่ออยอยาก ปั้นเป็นบอยแบนด์เหมือนคุณพ่อไหมคะ
แล้วแต่เขาดีกว่า ถ้าสมมติเราดูแววแล้ว
เขาเพิ่ง 3 ขวบเอง
ถ้าดูแววแล้วเขาชอบแล้วอาจโตขึ้นดูแบบเขามีการมาพูดคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเสริมอะไรที่เขาแบบมีความสุข
อย่างตอนเปิดเพลงคุณพ่อให้เขาฟังนี่เขาเต้นทุกครั้งเลยไหมครับพี่บีม
ส่วนใหญ่การเปิดเพลงก็คือมันก็จะมีภาพแบบเป็นมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยออกมาใช่ไหมครับเขาก็จะแบบทำไมไม่เปิดการ์ตูนให้เขาคือมันเนื่องจากเปิดจากมือถือเขาก็จะแบบอ้าวเปิดการ์ตูนสิเปิดทำไมพ่อไม่อยากดูพ่อ
ถือว่าวันนี้เป็นแบบว่า
ไม่ไหวแล้วก็ต้องไปแล้ว ยังจริงๆก็ยังไหวอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าก็คืออย่างมางานเนี้ยก็คือสถานที่อะไรเงี้ยจัดแบบดีมากเลยแล้วก็เดินไม่ได้ไกลมากอะไรเงี้ยเราก็โอเคเพราะว่าถ้าเดินไกลมากๆบางทีมันก็จะแบบท้องแข็ง
เอาออกให้หน่อย
มันยังเดินไหวแต่ว่ามันก็จะไม่ได้จะช้า
ตอนนี้คือคิวงานทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่ครบถ้วนก็พยายาม ก็มีค่ะแต่ว่าพอช่วง timing หลังจากที่คลอดก่อนคลอดและหลังคลอดเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลาเยอะ และทางพี่เอ็มเขาก็จะดูให้แล้วว่า ประมาณไหนที่ทำได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนกับมันก็เริ่มซาลง
งั้นนู่น
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
เหมือนเอาลูกโป่งมา
ดิ้นแรงไหมครับพี่ออยครับ
ดิ้นแรงกว่าท้องแรก
คู่เลยไหมคะแบบเวลาดิ้นพร้อมกัน
ใช่ทั้งคู่เลย
แม่เอาอยู่ไหมคะเวลาเล่นพร้อม
หมายถึงในท้องเหรอ ก็ไม่ต้องจัดการอะไรเพราะว่านางอยู่ในกล่อง
เออ
อ่า
อย่างเวลาจะออกงานอีเวนต์อย่างเงี้ยเขาดิ้นสู้ไหมครับ
เขาจะดิ้นเวลาเขาได้ยินเสียงพี่ๆเขาจะดิ้นแบบจะรู้สึกได้ว่าเขาจะดิ้นเยอะแต่ว่าสมมติเราดูคลิปพี่เขาอย่างเงี้ยเราวางแล้วก็วางบนพื้นเนาะแล้วลำโพงมันก็อยู่ตรงนี้พอดีอย่างเงี้ยเขาก็จะดิ้นเยอะ
อ๋อ
เขาชอบฟังเสียงพี่เขาทั้งคู่ใช่ไหมครับ
เออคิดว่าอย่างนั้น
แล้วพี่มาคุยกับน้อง
เราให้คุยเคยให้คุยกับน้องบ่อยไหมพี่
ไหนพี่คุยกับน้อง
บ่อยเหมือนกันครับพี่
เอาห่วงห่วงห่วง
บ่อยไหม
เดือนหน้าหนูจะมีอะไรนะ
น้องอยู่ไหนครับ
เดือนหน้าหนูจะมีอะไรนะ
เดือนหน้าหนูจะมีอะไรเพิ่มมาลูก
เมื่อเช้าตอนนั่งรถมาเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยพระพีจะมีพี่น้องแล้วนะ
เออ
พับปีจะช่วยเลี้ยงน้องไหมครับ
พี่น้อง
เลี้ยงไหมลูก
จะช่วยเลี้ยงน้องเปล่า
จะช่วยเลี้ยงน้องไหมครับ
ช่วยไหมครับ
ช่วยเลี้ยงเบบีไหมครับ จริงหรือเปล่า
จะให้เบบีกินอะไรลูก
เพราะ
ให้เบบีกินอะไร
กินอะไร กินอะไรด้วย กินขนม กินข้าวไหม ซีเนียซีเนียไหมลูกซีเนียหน่อยแคลเซียมหน่อย
แคลเซียมได้ไหมซีเนียได้ไหม
กินแคลเซียมเจลลี่อร่อยไหมครับ
อ่า
ไม่กิน เออ
อ๋ออร่อยไหมลูก อร่อย
เบบีเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
อ่
ผู้หญิงก็ได้
ผู้หญิงแหละลูก
า
เรียกเบบีว่าอะไรครับน้องชื่ออะไรน้อง
เรียกอะไรดีว่าอะไร น้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่ออะไรมีชื่อยัง
น้องชื่ออะไรครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีเขายังไม่มี
มี list ในใจหรือยัง
พอหรือยังคะยังไม่พอแล้วก็ list ก็คือแบบมาแบบ อิเล็กเขกขามากเลยอ่ะคือแบบนึกอะไรออกต้องรีบจดเพราะว่าขี้ลืมมากแล้วก็เวลามีคนส่งชื่อมาช่วยแบบช่วยคิดเนี้ยอันไหนที่เรารู้สึกชอบเราก็จะจดไว้แต่พอสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องเอาไปบวกลบอะไรด้วยสายมูของเรามันก็คือโดนตัดทอนออกไปอีกเยอะมาก
ตอนนี้เกิน10ชื่อยังครับพี่ออย
เกินมานานมากแต่ว่า
โอ้ เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่แบบว่า top five อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีคือถามว่า top 5 มีแต่ว่า
อะไรนะคะ อะไรนะว่าอะไร
ถามว่าเราถูกใจไหมมันก็ไม่ถูกใจแต่พอไปบวกเราเลขมันดีอย่างเงี้ยเราก็เลยยังรออยู่ว่าเราจะแบบมีเพิ่มมาอีกไหมอะไรเงี้ยเป็น
ว่าอะไรลูก
choice
มีคล้องกับเป็นพี่พีน้องพีไหมคะหรือว่าแยกไปเลยแตกต่าง
คือตอนนี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับชื่อแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
เขาก็จะแบบชอบมาถามว่าไอชื่อนี้โอเคไหมแต่ละชื่อก็จะแบบแต่คือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะฟังชื่อของพีพีอ่ะผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบว่าอ๋อก็เรียกไปเรียกมามันก็จะชินปากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกชื่อที่เขาแบบว่าคิดขึ้นมาใหม่ๆตอนเนี้ยมันก็จะเอ๊ะ
แปลกมันจะแปลกมันจะแบบทำไมตั้งอย่างนี้มันจะดูแบบเหมือนจะโบราณเหมือนจะเชยไหมแล้วมันก็จะดูแบบว่า นิดนึงอะไรเงี้ยก็คือเหมือนคนได้ยินชื่อทีเขาครั้งสองครั้งแรกก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมชื่อแบบประหลาดอะไรเงี้ย
เรื่องชื่อ
อันนี้คือออยว่าประหลาดกว่า ใช่คือเราก็พยายาม จะลิงก์กันจากพี่น้อง มันเหมือนแบบเราตีกรอบในหัวเราแล้วแล้วมันก็หลุดไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราเอาไปบวกเลขก็แบบพอบวกเลขชื่อได้บวกกับนามสกุลไม่ได้อย่างเงี้ย ยากมาก
ตอนนี้แบบน้องเริ่มส่งสัญญาณหรือยัง
พอแล้วมั้งลูกไม่เอาไม่เอามือเข้าปาก
ว่าจะมาแล้วนะจะออกมาแล้วนะแม่
ไม่ได้มีส่งสัญญาณแต่หมายถึงว่าแบบจะคลอดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ไม่เอานิ้วเข้าปาก ไม่เอา
โดยกายภาพเนี่ยมันมดลูกมันก็จะมีการบีบตัวเหมือนกับว่าเอ็กซ์ไซส์ตัวเองอะไรเงี้ยพอ
ไม่งั้นพ่อไม่ให้อยู่นะ
ลูกมันก็จะเริ่มมี
เด็กดีเปล่า
พี่คิดว่าต้องตรงตามกำหนดเลยไหมคะหรือว่ายังไง
เด็กดีไม่เอามือเข้าปาก
คิดว่าเราจะอยู่
เด็กดีไม่เอามือเข้าปาก
มีเริ่ม
ไม่งั้นพ่อจะกอดแขนหนูไว้นะ
มีเริ่มเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องกว้างๆค่ะเพราะว่า
กอดแขนหนูไว้อย่างนี้นะ
เราก็ต้องดูเขาเรียกว่าอะไร
แดนไปอยู่ข้างหลังแล้วไปหาแดนไหมล่ะ
หมอก่อนว่าเราควรจะคลอดหลังวันที่
ไปไหม หาแดนไหมเดี๋ยวให้พี่ป้าเอ็มพาไปแต่ว่าไปหาแดนไหม
แล้วเราก็เอาเรนจ์ตรงนั้นอะ ไปให้ผู้รู้ช่วยฟิกวันให้เรา
ติดตาแดน
คือวันที่ดีที่สุดในช่วงนั้น
เดี๋ยวพ่อตามไป
เป็นปลายเดือนหน้า
ติดตาแดน
ติดดาแดง
ไปเดือน
ถามหาตลอด
แต่ว่าเราก็จะมีวันแหละแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะก่อนหลังบวกลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็คือติดทุกคน
ตื่นเต้นไหมคะแบบ
เป็นเรื่องถาม
ใช่ตื่นเต้นไหมคะแบบใกล้แล้ว
แดนนะ โอ้ไปหาแดนเร็ว
ก็ยังนะแต่ก็แอบตกใจ
มา
ไหม
ว่าเร็วแป๊บๆอีกเดือนเดียวเอง
โอเค แสดงว่าตรงนี้สนุกกว่า
คุณพ่อตื่นเต้นไหมคะกับ
ครับ
น้องใกล้แล้วค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะแต่บางทีมันก็เหมือนลืมไปเหมือนว่าเรา มีแบบอะไรต้องทำในแต่ละวันมันเยอะอะบางทีเราก็ลืมไปว่าเฮ้ยเรากำลังจะมีอีกสองคนมาอีกล็อตนึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ลืมไปเหมือนกันแต่ว่าก็ตอนกลางคืนก็จะพยายามแบบว่ามาถามออยว่าแบบเป็นยังไงบ้างวันนี้เออโอเคไหมลูกดิ้นไหมเขาก็ชอบแบบว่าเวลาขับรถไปเขาชอบ จับมือผมไปจับ
อ๋อเพราะว่าท้องเนี้ยดิ้นแบบชัดมากคือท้องที่แล้วอะพยายามจะตั้งกล้องถ่ายพุงตัวเองอะค่ะ
ใช่ อ่าน ได้ยิน
ก็คือเล่นตัวไม่ยอม มีการเคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวก็จะแบบเล็กๆแต่อันนี้คือมาแบบเป็นคลื่นอย่างนี้เลยอะ
เหมือนน้อง
สองคนดู active มาก
พี่ออยค่ะขออนุญาตถาม
อย่างเรื่องประเด็นการเปิดปิดหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเคยคุยกันเรื่องนี้ไหมคะ
เปิดปิดหน้าลูก
เปิดปิดนะ
จริงๆเอาตั้งแต่พี่ทีกับน้องพีเราไม่เคยคุยเลยเพราะว่าเหมือนเป็นนี่เป็นความรู้ใหม่เหมือนเป็นแบบสิ่งใหม่ เราก็ตอนแรกคุยโดยที่ไม่ได้คิดอะไรก็คือ เหมือนเราเก็บเป็นแบบอัลบั้ม photo album ของลูกอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังพอเริ่มมี เข้ามาเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเรา ก็แอบคิดเหมือนกันว่าเอ้ยที่ผ่านมาที่เรามันเปิดมาแล้วแล้วมันเป็นยังไงไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือมันเปิดไปแล้วอ่ะแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้
พลังล้นมากอ่ะ
ก็คิดว่า คือเอาจริงๆมันก็ยากเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตประจำวันเรามีการทำงานมีการไลฟ์มีอะไรอย่างเงี้ย มันจะหลงอีกสองคนก็ลำบากแต่ถ้าเปิดแล้วก็คงเปิดไป
ก็คือ
แล้วก็
ก็คือเปิดเขาเปิดมาแล้วก็เลยเปิดไปเลยไม่ได้
ใช้ชีวิต ให้มันแบบ ที่เราแบบ
ไม่ได้
สบายที่สุดเลยค่ะ
หมายถึงว่าเปิดแล้วปังไหมคะเพราะว่าเหมือนน้องก็แฟนคลับก็เยอะแล้วก็งานก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต
ต้องถือว่ามีคนเอ็นดูลูกเยอะครับผมก็แต่จริงๆก็ ไม่ได้คาดคิดไว้ว่าจะออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็ คือเราอยู่กับลูกทุกวันเราก็รู้สึกว่าน่ารักจังเลยเราก็อยากจะแบบแชร์ moment น่ารักน่ารักนะให้เห็นอะไรเงี้ยพอแชร์ไปรู้สึกว่า เฮ้ยมีคนชอบแล้วก็บางคนเขาก็เขียนมาว่าแบบ มันทำให้แบบความเครียดประจำวันของเขาแบบหายไปอะไรเงี้ยผมได้อ่านข้อความเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเผื่อเรามี moment อะไรที่มันน่ารักน่ารักเราก็อยากจะแชร์ ก็ คนนี้ทำบ่อยก็เลยอาจจะได้เห็นบ่อยพี่ทีอาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
แต่น้องไม่ได้มีความรู้สึกว่าโดนแบบเรียกว่ามีคนเข้ามาความเป็นส่วนตัวเกินไปใช่ไหม
โอเคไหม
ความเป็นส่วนตัวเหรอ ก็ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าโอเคแรก ๆ อาจจะมีในเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยคืออาจ
ยังไม่มีใคร
จะแบบว่าอาจจะยังไม่รู้จักบ้านเราอะไรเงี้ย แต่พอไปไปมาๆหลังๆอะไม่มีนะคะ คือถ้ามีก็คือแบบน้อยมากคืออ่านแทบไม่เจออะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็ คือถ้าจะให้พูดก็เหมือนเขาก็ได้เรียนรู้จากบ้านเราว่าวิถีชีวิตมันเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ทุกครั้งถ้าจะเห็นนะบางทีคือออยก็คือไม่แต่งหน้าเลยคือไม่มีเลย ก็ไลฟ์แล้ว ซึ่งเขาก็อาจจะชอบในความเรียวของเราใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเวลาแบบทาง Facebook เขามี
มีมาบ้าง
แบบ 2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย เราเห็นแล้วรู้สึกว่า โชคดีจังเลยที่เราทันเก็บไว้อะเพราะแบบเราจำไม่ได้แล้วว่าลูกเราเคยทำอันนี้ด้วยลูกเราเคยหน้าตาเคยอ้วนขนาดนี้เลยเลย
โอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายให้กล้องเร็วบ๊ายบายให้กล้อง
เร็วๆลูกบ๊าย บายพี่ๆเร็วๆพี่ๆนี่
bye bye พี่ bye bye เราจะไปกันแล้ว bye bye ขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีสวยๆหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ถ่ายรูปก่อน สามคนครับสามคนต้องนี้ครับ